ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เอานะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเดินไปเดินเก็บปูนามานะครับ ก็ได้หอยมา หอยเชอรี่มา3ตัวนะครับจะเอามาลงในบ่อปลาดุกพร้อมกับให้อาหารปลาดุกไปในตัวด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ นะครับในช่วงท้ายคลิปเราจะไปดูในส่วนของ แหนแดงนะครับ เพื่อนๆย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่2แหนแดงจะมีการ เปลี่ยนแปลงการขยับขยายตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆเราก็จะไปชมกันในช่วงท้ายคลิปนะครับ ในช่วง ต้นคลิปแบบนี้นะครับ เราก็ ให้อาหารปลาก่อนแล้วก็เอาหอยมาปล่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆเป็นหอยเชอรี่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ถ้าเจอก็เก็บมาลงบ่อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกแหละนะครับ ที่เก็บมาลงบ่อนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็มาปล่อยลงกับปลาดุกเรานี่แหละนะครับ เพื่อนๆเลี้ยงในบ่อเดียวกันกินอาหารตัวเดียวกัน นะครับ รู้สึกว่าจะโตเร็วนะครับ เพื่อนๆถ้าเอามาลงในบ่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในบ่อเล็กๆ เหมือนกับหอยปังที่เราเลี้ยงอยู่นะครับ เพื่อนๆ โตช้านะครับ เพื่อนๆโตช้ามากเลยนะครับ ก็อย่างที่เคยทำคลิปไปนะครับ เพื่อนๆในส่วนของหอยปังนะครับ ยิ่งถ่ายน้ำบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งบ่อใหญ่เท่าไหร่น้ำลึกเท่าไหร่ยิ่งโตเร็วเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆฝากไว้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่จะทำการเลี้ยงหอยนะครับ แต่ในส่วนคลิปนี้คอนเทนต์ช่วงนี้นะครับ จะยังคงเป็นอยู่กับ การเลี้ยงปลาดุกนะครับ ปลาดุกแล้วก็ปลาหมอนะครับ ปลาดุกจะเลี้ยงคู่กันกับหอยเชอรี่ในบ่อเดียวกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้นะครับ เป็นทางรอด นะครับ อย่างน้อยไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวกินก็ยังมองเห็นปูเห็นปลาในบ่อของเรานะครับ ก็ยังมีทางรอดอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเลี้ยงไว้เถอะครับ ไม่เสียหายครับเพื่อนๆนะครับ แต่คำว่าเลี้ยงไว้ก็ขายได้นะครับ เพื่อนๆแต่ว่าคำว่าเลี้ยงไว้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีต้นทุนนะครับ เพื่อนๆก็ อาหารกระสอบหนึ่งก็ตีง่ายๆเลยครับ สอบละ500นะครับ เพื่อนๆสอบละ500นะครับ ถ้าปลาเล็กก็กินไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆนี่บรรยากาศนะครับ เป็นจังใดพี่น้องเป็นแต่ฝนตกบ่นี่ นะครับ ต้องรีบให้อาหารก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เพื่อนๆนะครับ เอานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ที่เอาปลามาลงปลา อาหาร อาหารนะครับกระสอบแรกหมดตั้งแต่อาทิตย์2อาทิตย์แรกนะครับ หมดเดี๋ยวก็ยังไม่หมดหรอกครับเพื่อนๆสอบแรกนะครับกับอาทิตย์แรก นะครับ พอเข้าสู่อาทิตย์ที่2นะครับปลาดุกผมก็จะ เปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกรุ่น เม็ดกลางแล้วนะครับสำหรับปลาดุกกลางนะครับเพื่อนๆนะครับจะสับเปลี่ยนอาหารไปนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนชนิดของอาหารตามขนาดของตัวปลานะครับอาทิตย์ที่2ปลาก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วก็เลยจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนชนิดอาหารเป็นอาหารเม็ดโตขึ้นสักนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นการให้อาหารรอบที่2นะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้ให้รอบแรกไปแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะให้เป็นรอบที่2นะครับ ให้เป็นรอบที่2นะครับสำหรับปลาตัวที่ แย่งเขากินไม่ทันนะครับเพื่อนๆ นะครับก็จะให้เป็น2รอบแบบนี้นะครับ ถ้าให้รอบเดียวเดี๋ยวกินไม่อิ่มนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวที่ไม่แข็งแรงก็จะออกมากินไม่ทันนะครับเพื่อนๆโดนตัวโตกว่าแย่งกินหมดเลยนะครับพอตัวที่โตกว่ากินอิ่มแล้ว เขาก็จะไม่ออกมากินอีกครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เล็กกว่าออกมากินรอบที่2นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วบ่แมนครับพี่น้อง นะครับ ในช่วง สัปดาห์ที่3นี้นะครับเพื่อนๆจะค่อนข้างกินอาหารที่ เยอะสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ในช่วงนี้สัปดาห์ที่3นะครับเพื่อนๆจะ ช่วงแรกเอามาเลี้ยงนะครับซื้อปลาดุกมาเลี้ยงนะครับบ่อละ250ตัว ก็ตายไปบ้างนะครับก็เหลือเฉลี่ยอยู่ประมาณ200นิดๆนะครับต่อบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงแรกก็กิน ปลาเล็กจะกิน ครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วยต่อบ่อนะครับ พอมาสัปดาห์ที่2ก็จะขยับขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มที่จะเป็น2ถ้วย นะครับเพื่อนๆ2ถ้วยพอเข้ามาสัปดาห์ที่3นี่ก็ยังคงอยู่2ถ้วยแล้วก็ไม่ค่อยอิ่มนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น2ถ้วยครึ่งนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่ให้รอบ2ไปแล้วกลับกับปลาดุกนะครับเพื่อนๆ เราก็มาให้อาหารปลาหมอบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวบ่อที่เห็นเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเรื่องแหนแดงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ให้อาหารปลาหมอไปสักก่อนพี่น้องเบิ่งปลาหมอสักก่อนปลาด็อกเตอร์ปลานายแพทย์ นะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็บ่แม่น2อาทิตย์แล้วบ่ครับพี่น้อง นะครับ ถ้าปลาดุก3อาทิตย์ปลาหมอจะ2อาทิตย์นะครับจะห่างกันอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ จะห่างกันอยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่นะครับให้อาหารปลาหมอก็ นะครับ ก็ปลาหมอก็เหมือนกันครับอาทิตย์แรกก็ยังคงเป็น อาหารลูกอ๊อดอยู่นะครับพอเข้ามาสัปดาห์ที่2นะครับเพื่อนๆก็ รอบแรกก็จะเป็น อาหารปลาดุกลงไปก่อนนะครับรอบที่2ก็จะเป็นอาหารของ ลูกอ๊อดนะครับเพื่อนๆก็ลักษณะเดียวกันกับปลาดุกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็คือรอบแรกให้ตัวโตมากินก่อน นะครับรอบที่2ก็ นะครับเป็นตัวเล็กนะครับเพื่อนๆแต่ในช่วงการปรับเปลี่ยนอาหารสำหรับปลาหมอนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ป้องกันปลาท้องอืดแล้วก็ตายนะครับเพื่อนๆ ช่วงแรกๆก็แช่น้ำก่อนจากแช่นานก็ ลดระยะเวลาลงมานะครับเพื่อนๆจากแช่ สมมุติว่าแช่5นาทีนะครับ วันต่อมาก็อาจจะลงมา3นาทีวันต่อมาอาจจะลงมานาทีหรือ2นาทีแช่น้ำก่อนนะครับค่อยหว่านลงไปในบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้ววันต่อมาเราก็จะหว่านลงไปเลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะทำแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกัน เม็ดอาหารพองตัวในท้องปลาเดี๋ยวปลาจะท้องอืดตายนะครับเพื่อนๆต้องให้เขา ค่อยๆทำการปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นการให้อาหารนะครับให้อาหาร2รอบเหมือนกันกับปลาดุกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ได้แต่นั่งชมนั่งมองนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับผมจะเอา มาให้รอบที่2นะครับรอบแรกให้แค่นี้ นะครับรอบที่2เดี๋ยวจะไปเอาอาหารปลาอาหารลูกอ๊อดมาลงในบ่อนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็ มาว่ากันนะครับเพื่อนๆก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของแหนแดงที่เอาลงมาเพาะในบ่อจะย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่2แล้วแหละนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแหนแดงขึ้นชั้นนะครับ แยกก่อนนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับระหว่างแหนแดงกับจอกหูหนูนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้เป็นแหนแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ แหนแดงตรงนี้นะครับนี่ที่เป็นก้อนอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ กำลังขึ้นชั้นนะครับกำลังขึ้นชั้นหรือว่ากำลังขยายตัวนะครับแหนแดงนะครับตรงนี้นะครับที่จับอยู่ตอนนี้นะครับ ขึ้นชั้นนะครับหรือว่าแตกกอนั่นแหละนะครับใบเขาจะซ้อนกันหลายชั้น นะครับก็คือการแตกกอของเขาการขยายตัวของเขานะครับเพื่อนๆ นะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่2ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับ ก็ยังไม่2สัปดาห์เต็มที่หรอกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ใกล้2สัปดาห์แล้วแหละนะครับ ก็มีการขยายตัวนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆพอ เห็นเขาขยายตัวแบบนี้ก็ มีกระจิตกระใจที่จะทำต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือแหนแดงนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เห็นไหมเป็นก้อนแบบนี้นะครับก็คือเขาพร้อมที่จะขยายตัวแล้วแหละนะครับเพื่อนๆก็สรุปได้ว่าประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็ รู้สึกได้ถึงความแตกต่างนะครับเพื่อนๆ จากแหนแดงเหี่ยวๆนะครับที่เราเอามาลงในบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับไม่รู้จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นบ่อที่ขุดเตรียมไว้แล้วนะครับ บ่อที่ขุดเตรียมไว้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นบ่อขยายของ ในส่วนของ แหนแดงก็เป็นไปได้นะครับเอ้านะครับมันเหลือข้างถ้วยครับพี่น้องนะครับเอาให้กินเบิดซะ นะครับพี่น้องนะครับรอบที่2นะครับ สงสัยต้องไปเดินไปเอารอบที่3มาให้กินแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆเหลือค้างถ้วยนะครับขี้เกียจถือกลับไปนะครับเอาให้กินไปเลยนะครับ นะครับเอานะครับก็สุดท้ายก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับการอัปเดตในส่วนของการให้อาหารปลาดุก ปลาหมอนะครับเพื่อนๆปลาดุกย่างเข้าสัปดาห์ที่3ปลาหมอย่างเข้าสัปดาห์ที่2นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็แหนแดงก็ใกล้จะเข้าสู่สัปดาห์ที่2แล้วแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็ไล่เลี่ยกันครับทำทุกอย่างไล่เลี่ยกันนั่นแหละนะครับ สุดท้ายก็นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้หอยปังนะครับที่เอามาลงในบ่อของปลาหมอนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็เป็น YouTube ช่องที่2ของผมเองนะครับช่องนี้ หัดทำเกษตรยามว่างก็ฝากเพื่อนๆไว้ ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ